สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวการจบสงครามรัสเซียยูเครนกันดีกว่านะครับ จากข้อมูลล่าสุดนี้เองเนี่ยในวันที่ 15 พฤศจิกาหรือว่าประมาณอาทิตย์ก่อนเนี่ยตัวของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับก็ได้บอกถึงเงื่อนไขสำหรับสันติภาพมาแล้วนะครับผมว่าทางยูเครนเนี่ยจะยอมไม่สู้จะยอมจบสงครามกับรัสเซียได้ยังไง ข้อเรียกร้องตรงนี้เองนะครับผมได้ถูกประกาศออกมาในงานประชุม G20 แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับนี่คือข้อเรียกร้องของฝั่งยูเครนนะครับผมไม่ได้แปลว่าสงครามจะจบลงแล้วรัสเซียยอมทุกอย่างแล้วเอาตรงนี้ยังไม่ได้มีนะครับผมแต่บอกว่าเซเลนสกี้ต้องการอะไรถึงจะยอมจบดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันไปทีละเรื่องเลย อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมคือความมั่นคงด้านนิวเคลียร์และความมั่นคงด้านกัมมันตรังสี ตัวของยูเครนต้องการการได้รับการรับประกันเรื่องนั้นนะครับนอกจากเรื่องของนิวเคลียร์กัมมันตรังสีอะไรต่างๆ ซึ่ง2อันนี้มันเป็นเรื่องเดียวกันถูกไหมในเรื่องถัดไปเนี่ยนะครับผมคือการรับประกันความมั่นคงด้านอาหารนะครับต่อจากด้านอาหารนะครับผมยูเครนต้องการการรับประกันความมั่นคงด้านพลังงานนะครับผม รับประกันความมั่นคงตรงนี้มีอยู่ 3 ข้อหลักๆ คือเรื่องนิวเคลียร์อาหารแล้วก็พลังงาน ต่อจากนั้นนะครับผมในข้อเรียกร้องถัดไป ตัวของเซเลนสกี้เองต้องการให้มีการปล่อยเชลยสงครามทุกคนนะครับผมและรวมไปถึงบรรดาชาวยูเครนทุกคนเนี่ยที่ถูกพาตัวไปอยู่ในรัสเซียด้วยตรงนี้เองอันนี้อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะว่าชาวยูเครนบางคนก็อยากเป็นคนรัสเซียจริงๆนะครับผมโอ้โหได้พาสปอร์ตรัสเซียมาแล้วดีใจมาก ตรงนี้อาจจะต้องเปิดให้เลือกกันแล้วว่าโอเค คนที่ไปอยู่รัสเซียแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาไหมเพราะถ้าจะแบบโอ้ยส่งคืนทุกคนเลย ผมคิดว่ายากนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยต่อจากนั้นเองนะครับผมก็จะมีการพูดถึงมติที่ประชุมของ UN ที่จะฟื้นฟูบูรณภาพแห่งดินแดนแล้วก็ระเบียบโลกนะครับก็พูดกันง่ายๆนะครับผมก็แปลว่าให้ทุกคนเนี่ยทำตามระเบียบโลกที่ UN เขาตกลงกันมามากขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องยากอยู่ดี เพราะโดยปกติแล้ว UN อะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครจะฟังสักเท่าไหร่หรอกนะครับผมโดยเฉพาะเหล่าประเทศมหาอำนาจนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็มีการให้รัสเซียเนี่ยถอนกำลังออกไปจากยูเครนทั้งหมดแล้วยุติความเป็นศัตรูกัน ก็คือเลิกสู้กันเถอะกลับบ้านไปกลับบ้านไปนี่คือสิ่งที่ยูเครนบอกนอกจากนี้นะครับผมก็จะมีการเรียกร้องความยุติธรรมด้วยนะครับก็น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการมาไล่ดำเนินคดีอาชญากรรมสงครามต่างๆ หรือว่าการตกลงเรื่องค่าปฏิกรรมสงครามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเลย ซึ่งก็น่าจะหารือกันได้ยากมากๆเลยนะครับนอกจากเรื่องตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะนอกจากเรื่องความยุติธรรมและเดี๋ยวต้องมาไล่ดำเนินคดีวอร์ครามอะไรก็ว่าไปถูกไหมสิ่งที่จะมาต่อมาที่ยูเครนเนี่ยเขาคำนึงถึงด้วยก็คือปัญหาการทำลายสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากสงคราม ก็ต้องมาช่วยรักษาฟื้นฟูด้วยสิไม่ใช่ว่า สู้กันแล้วจ่ายตังค์แล้วจบมันมีสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายไปแล้วด้วยตรงนี้ยูเครนเขาก็มองเห็นแล้วก็เล็งเห็นถึงสิ่งนี้นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีการยืนยันแล้วก็หาทางป้องกันไม่ให้สงครามเนี่ยมันลุกลามไปมากกว่านี้ต่อจากนั้นเองนะครับผมก็จะเป็นการให้สงครามเนี่ยยุติลงซะนะครับเป็นการเหมือนยุติสงครามแบบ Official และสิ่งสุดท้ายก็ดูเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะครับผมคือการยกเลิกข้อตกลงมิงส์ที่เคยทำกันมานะครับข้อตกลงมิงส์คืออะไรเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับดอนบาสเนี่ยแหละครับดอนบาสเนี่ยเขามีการต่อสู้แย่งชิงดินแดนตรงนี้กันมานานแล้วนะครับผมฝั่งของดอนบาสซึ่งประกอบไปด้วย2เมืองหลักๆเนี่ยก็คือลูฮันกับตัวของโดเนสเนี่ยต้องการจะไปอยู่กับรัสเซียถูกไหมก็มีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเนี่ยต่อสู้กันมานานมากๆเลยไอ้ข้อตกลงมิงส์ตรงนี้เนี่ยแหละครับผมทำมาเพื่อหยุดการต่อสู้กันนะครับซึ่งก็ต้องมีการเซ็นกันรอบ2ด้วยนะครับผมเพราะว่าเซ็นกันรอบแรกไปแล้วเนี่ยไม่ได้ผลนะครับเขาก็ยังยิงกันต่ออยู่ดีเนี่ยนะครับผมก็เลยทำให้ต้องมีการเซ็นรอบ2แล้วก็มีการแบ่งเขตแดนอะไรกันออกมานะครับผมว่าเขตแดนนับตั้งแต่เส้นนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเป็นเขตแดนที่ปกครองดูแลโดยกลุ่มที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนแล้วก็จะมี buffer zone เป็นโซนตรงกลางเอาไว้นะครับผมแล้วก็จะมีการแบ่งเขตว่าตรงนี้ห้ามเอาอาวุธเข้ามานะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับผมเพื่อเป็นการลดการประทะกันนะก็คือทางยูเครนเองเนี่ยก็ต้องยอมเหมือนกันต้องยอมเซ็นเหมือนกันเพราะไม่งั้นน่ะสู้กันไม่จบสักทีก็อ่ะงั้นแกก็ไปดูของแกเลยเดี๋ยวฉันดูของฉันแล้วเราก็ไม่ต้องเอาปืนมาใกล้กันอ่ะมันก็เป็นข้อตกลงที่ทำกันมานะครับผมแต่หลังๆเนี่ยมันก็เริ่มจะไม่ได้สามารถใช้ได้ถูกไหมก็มีการต่อสู้อะไรกันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมรวมไปถึงการที่รัสเซียเนี่ยนะครับผมมาประกาศรองรับทั้งโดเนสและลูฮันให้แบบแยกตัวออกมาเป็นรัฐของตัวเองเลยเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะทำให้ข้อตกลงตรงนี้มันก็ดูจะหายไปถูกไหมก็กลายเป็นสงครามแบบเต็มรูปแบบเลยแล้วถ้าเหมือนสงครามยกเลิกแล้วเนี่ยสงครามจบลงแล้วอ่ะเขาก็ไม่ต้องการให้มีสนธิสัญญามิงส์อีกนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ข้อตกลงตรงนี้เนี่ยเฮ้ยยกเลิกไปทุกอย่างกลับมาเป็นของยูเครนทั้งหมดเลยไม่ได้แบ่งดินแดนให้กับพวกกลุ่มแบ่งแยกดินแดนแล้วประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็สรุปกันมาให้สั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจาะเรื่องราวข้อตกลงตรงนี้เพิ่มเติมใหม่ว่าเขาเซ็นอะไรกันเขามีอะไรกันบ้างนะอันนี้พูดแบบสรุปกันให้ฟังนะครับผมว่าเกิดอะไรกันขึ้นและนี่นะครับผมก็คือข้อเรียกร้องของยูเครนแล้วกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะยอมหยุดต่อสู้ได้ยังไงพวกเขาจะยอมหยุดต่อสู้เมื่อไหร่กันเมื่อ demand พวกนี้เมื่อความต้องการเหล่านี้มันถูกตอบรับยังไงล่ะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างข้อตกลงตรงนี้แล้วก็ข้อเรียกร้องตรงนี้เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้นะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ